หนูนั่งหน้าตรงๆไปอย่างนั้นนะคะโอเค อ่ะกันแดดเขาก็พอลงปั๊บก็จะชมพูใส่ขึ้นมาซะอย่างนั้นเลย เห็นชัดเจน อ่ะ โอ้ยหยิบไม่เป็นอย่างนี้ อ่ะ เหมือนเดิม เดี๋ยวชมพูก็จะใสเลยนะ อันนี้ถ้าทางแป้งจะโทนสีเดียวกันได้ ใครมีคำถามอะไรถามได้นะฮะ รับ น้องเขาหน้าเนียนฮะ นะ ใส่ อ่ะมองข้างล่าง นี่จะดัดขนตาไว้ก่อนนะ จะได้แบบว่า ง่ายขึ้นเวลาทา เอออันนี้ฉันต้องอันนี้ฉันต้องการให้เด้งเลยนะเพราะว่า เพราะว่า เดี๋ยวจะไม่เขียนขอบตา คนเราไม่จำเป็นต้องเขียนอายไลเนอร์ก็ได้